อีกข้อหนึ่งบอกว่าวิเนยมัชเฉละมะลัง เป็นผู้บรรเทาเป็นผู้ถอนเสียซึ่งความขี้ถี่อันเป็นมลทินเครื่องเศร้าหมองของจิตใจได้แล้ว ความขี้ถี่นี้เพิ่นบอกว่าเป็นมลทินเป็นเครื่องเศร้าหมองของจิตใจ เพิ่นสามารถถอนได้แล้ว ถอนด้วยอีหยังล่ะ ถอนด้วยจาคะ ใส่จาคะนั่นแหละถอนความขี้ถี่ออกมา จาคะก็หมายถึงการแบ่งปัน การสละออกไป อาตมานึกถึงอุบาสิกาคนหนึ่ง เพิ่นชื่อว่านางสุปิยา นางสุปิยานี่เป็นพระโสดาบันแล้ว มีศรัทธาอย่างลงมั่นแล้ว อยากเห็นท่านผู้มีศีล อยากฟังธรรม และยินดีในการให้ในการแบ่งปัน แบบบ่หวั่นไหวเลยแหละนางคนนี้นะ สมัยหนึ่งพระสัมมาสัมพุทธเจ้าได้เสด็จเดินทางไปที่เมืองพาราณสี อยู่ในป่าอิสิปตนมิคทายวันนั่นแหละ นางสุปิยานี่นะเราเป็นคนมีศรัทธาก็เลยเข้าไปหาพระสงฆ์ไปปวารณาต่อพระสงฆ์ คำว่าปวารณาแปลว่าเปิดโอกาส บอกให้เพิ่นสามารถขอได้ ขอสิ่งที่เพิ่นต้องการได้ ถ้าหากว่าพระสงฆ์ข้าเจ้านี่นะ ขอกับคนที่บ่แม่นญาติกาวงศาบ่แม่นญาติสายโลหิต ขอกับคนที่เขาบ่ได้บอกปวารณาไว้ เพิ่นจะเป็นอาบัติ และของนั่นก็บ่สามารถบริโภคใช้สอยได้ต้องสละทิ่มมัน นางคนนี้ก็เลยสลาด ก็เลยเข้าไปปวารณาเลย ข้าแต่พระสงฆ์ ข้าแต่พระคุณเจ้าทั้งหลาย บุคคลใดมีความประสงค์ สิ่งหนึ่งประการใดให้บอกกับข้าน้อยเด้อ ข้าน้อยจะจัดแจงมาถวาย เพิ่นก็เลยปวารณาไว้ พระ พระภิกขุองค์หนึ่ง เพิ่นสัญญาทาย เมื่อสัญญาทายก็มีการขับถ่ายแล้วมันเมื่อย มันเมื่อยมาอ่อนเพลียหลายก็เลยบอกกับนางว่า อุบาสิกา อาตมาภาพต้องการน้ำต้มสิ้น ถ้าหากได้บริโภคน้ำต้มสิ้นแล้วนี่นะ จะมีเหือมีแหงเนาะ จะมีเหือมีแหงขึ้น นางคนนี้ก็บอกว่า ได้เลยพระคุณเจ้า เดี๋ยวข้าน้อยจะจัดแจงมาถวายดอก เว้าแล้วก็กลับเมือเฮือน พอเมือฮอดเฮือนแล้ว สั่งให้คนใช้ไปซื้อสิ้นมา ปรากฏว่ามื้อนั้นมันบ่มีสิ้นเหลือให้เราซื้อเลย มันเป็นมื้อวันที่เขาบ่ฆ่าสัตว์ แล้วก็บอกให้ไปซื้อสิ้นมา นางสาวใส่ก็ไปเลาะซื้อสิ้นก็มาบอกแหละ แม่เจ้าเอ้ย ข้าน้อยได้ไปเลาะเบิ่งแล้วตามห้างค้าตามตลาดนี่นะ บ่มีสิ้นขายแม้แต่น้อยเลยว่าซั่น นางก็มาคิดในใจว่าโอ้ เฮานี่นะ เป็นผู้มีวาจาที่กล่าวแล้ว ต้องเฮ็ดได้นี่ อีกอย่างหนึ่งถ้าหากว่า พระคุณเจ้าองค์นั้นบ่ได้สัน น้ำต้มสิ้นอาพาธของเพิ่นจะกำเริบหนักขึ้นจะป่วยหลายขึ้นหรืออาจจะถึงตายได้ เฮาได้เว้าไว้แล้วเฮาต้องเฮ็ดว่าซั่น บอกให้นางคนใช้ไปเอามีดมา มีดมาเข้าๆพุ่นแหละมาฮอดปึ๊บเราก็จับมีดออกมาเปิดผ้าออกตัดสิ้นขาของเรานี่แหละ ตัดสิ้นขาของเรานี่ให้พอแก่การเอาไปต้ม เพื่อให้เป็นยารักษาโรคแก่พระ เราตัดสิ้นของเราก็ออกมาแล้วก็ยื่นให้กับคนใช้บอกว่าเจ้าไปต้มสิ้นนี่แล้วเอาไปถวายพระคุณเจ้าผู้ซื่อนั่นเด้อ บอกว่าได้น้ำต้มสิ้นแล้ว และถ้าหากมีคนถามหาข้อยให้บอกว่าข้อยป่วยเด้อข้อยเป็นไข้เด้อว่าซั่น บอกว่าข้อยป่วยไข้ข้อยบ่สบาย คนใช้ก็โอ้ยตัดสินใจยากคือกันเนาะเขาเห็นเจ้านายเฮ็ดแบบนี้ ก็เลยฟ้าวเอา สิ้นขาของนางไปต้มต้มแล้วก็เอาไปให้พระภิกขุองค์นั้นกิน พระภิกขุองค์นี้เพิ่นก็ ดื่มน้ำต้มสิ้นนั้นหลังจาก ดื่มน้ำต้มสิ้นแล้วก็ อาพาธของเพิ่นก็หาย เนาะ บัดนี้ผัวของเพิ่นมาบัดเนี่ย ผัวของนางสุปิยาชื่อสุปิยะชื่อกันเลย มาฮอดเฮือนก็เลยถามคนใช้ว่าเจ้านายของเจ้าไปไส เจ้านายของเจ้าอยู่บนใด นางคนใช้ก็บอกโอ้เจ้านายเป็นไข้เป็นอีหยังล่ะ ก็เลยเข้าไป เข้าไปหาเมียของตัวเอง พอเข้าไปฮอดก็ถามว่า ว่าจังใดอุบาสิกาเป็นจังใดแล้วบ่สบายเป็นหยังว่าซั่น นางก็เล่าเรื่องราวให้มาฟังเมิดเลย บอกว่าข้อยไปปวารณาต่อพระสงฆ์องค์เจ้าไว้ เมื่อข้อยบ่ได้สิ้นตามที่ข้อยต้องการข้อยเลยใช้มีดปาดขาข้อยนี่ปาดสิ้นขาของข้อยให้ นางคนใช้ต้มน้ำ ต้มสิ้นนี้ไปถวายแก่พระคุณเจ้าว่าซั่น คันคนที่บ่มีศรัทธานี่คันเห็นเมียเฮ็ดแบบนี้เป็นจังได จะต้องด่าต้องว่าแม่นบ่ ต้องให้หรืออาจจะไปเว้าให้พระพร้อมจะไปตำหนิติเตียนพระพร้อมแม่นบ่ คันคนบ่มีศรัทธา แต่เพราะเหตุที่ทั้งอุบาสกและอุบาสิกาทั้งสองสามีภรรยาเป็นคนมีศรัทธาเสมอกัน เนาะ ก็เลยเกิดความอัศจรรย์ใจความอัศจรรย์ใจคนลุกคนพองเกิดขึ้นเลยว่าโอ้น่าอัศจรรย์แท้เนาะ น่าอัศจรรย์บ่เคยมีเรื่องราวแบบนี้เกิดขึ้นเลยในพุทธศาสนานี่นะว่าซั่น น่าอัศจรรย์แท้ๆขนาดว่าสิ้นขาของตัวเองนางสุปิยานี้ยังสามารถให้ได้ จะจำเป็นต้องกล่าวถึงสิ่งใดอื่นเล่าที่นางจะให้บ่ได้ว่าซั่น สาธุการนำสามีเพิ่นนี่นะโอ้ยสาธุเด้ออุบาสิกาเจ้าเฮ็ดดีแล้วค่อยสาธุการนำเด้อ บ่ได้ต่อบ่ได้ว่าบ่ได้ตำหนิบ่ได้ติเตียนอีหยังเลยแท้ที่จริงแล้ว น้อมใจอนุโมทนานำอันนี้คนแบบนี้สมพวกเพิ่นเป็นสามีภรรยานำกันอยู่นำกันได้แม่นบ่ หลังจากนั้นน่ะอุบาสกคนนี้ฟ้าวเข้าไปเฝ้าพระพุทธเจ้าเลย บ่ได้ไปเพื่อจะต่อว่าพระสงฆ์พระเจ้าเลย เข้าไปคาบศรัทธามันเพิ่มกำลังขึ้นอีกเลยไปคาบพระสัมมาสัมพุทธเจ้าถวายบังคม ขออาราธนานิมนต์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าพร้อมด้วยภิกขุสงฆ์หมู่ใหญ่เข้าไปรับภัตตาหาร ในเฮือนของข้าน้อยมื้ออื่นเช้านี้เพื่อเจริญกุศลเพื่อความปลื้มปีติปราโมทย์ของข้าน้อยเถิดว่าซั่น บ่ได้ไปตำหนิพระสงฆ์ข้าเจ้าอย่างไร เห็นเมียของตัวเองแสดงออกซึ่งความเป็นผู้มีศรัทธาปานนี้ศรัทธาของตัวเองให้เพิ่มพูนขึ้น เข้าไปนิมนต์พระพุทธเจ้าพระพุทธเจ้าก็รับโดยดุษณียภาพ คำว่าดุษณียภาพก็คือนิ่ง ขั้นการนิ่งนี่นะเวลาคนนิมนต์ซื่อว่าเพิ่นรับแล้ว อุบาสกคนนั้นฮู้ว่าพระสัมมาสัมพุทธเจ้ารับนิมนต์และก็ฟ้าวกลับเมืองเฮือน ให้คนใช้ปรุงแต่งข้าวปลาอาหาร พอแจ้งสว่างขึ้นมาแล้ว ก็ได้ให้คน เข้าไปคาบทูลพระสัมมาสัมพุทธเจ้าว่าข้าแต่พระองค์ผู้เจริญได้เวลาอาหารบิณฑบาตแล้วข้าน้อยขอนิมนต์พระพุทธเจ้าจงรับบิณฑบาต พระสัมมาสัมพุทธเจ้าพร้อมด้วยพระภิกขุสงฆ์หมู่ใหญ่ กนุ่งสบงทรงจีวรถือบาตรเข้าไป สู่สถานที่ที่อยู่ของอุบาสกสุปิยะกับอุบาสิกาสุปิยานั้น พอไปฮอดกะ เขาก็ต้อนรับขับสู่ล้างพระบาทให้เช็ดพระบาทให้ เสื้อเซินให้นางถึงอาสนะและก็ไปคาบไว้ พระพุทธเจ้าทั้งๆที่ฮู้อยู่นั่นแหละ ก็ถาม ถามว่าอุบาสก และอุบาสิกาสุปิยาภรรยาของท่านได้ไปทางใดคือบ่เห็น พระพุทธเจ้าฮู้บ่ฮู้แน่นอนแต่ว่าบ่ บ่เว้า ให้เขาเป็นคนเว้าเองเพราะเพื่อต้องการอยากจะแสดง ปาฏิหาริย์อย่างใดอย่างหนึ่ง อุบาสกคนนั้นก็บอกเลยว่าข้าแต่พระองค์ผู้เจริญอุบาสิกาสุปิยาบ่สบายกันหน่อยอาพาธ ก็บ่ได้เว้าอีกว่าอาพาธเรื่องหยัง พระพุทธเจ้าก็เลยบอกว่าไปเอิ้นนางมาดู อุบาสกก็ขาบทูลว่าข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ นางบ่สามารถลุกมาได้ขะน้อย อ้าวปาดสิ้นขาออกไปอยู่นี่นะแม่นบ่ ไข้ขึ้นเจ็บปวดทรมานลุกสิไปย่างได้บ่ พระพุทธเจ้าก็เลยบอกว่าถ้าเช่นนั้นให้เจ้า พากันไปอุ้มนางมาเด้อ พวกเพิ่นก็พากันไปอุ้มนางนะ พอมาเห็นพระพักตร์ของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าได้คาบถวายบังคมพระพุทธเจ้า สิ้นที่ถูกตัดออกนี่หายเป็นปกติบริบูรณ์ มีหนังโป๊กหุ้มละเอียดอ่อนเป็นปกติเลย คือบ่ได้ถูกตัดออกไปนี่เลย ความน่าอัศจรรย์ใจมันก็เลยแห้งเกิดขึ้นนี่นะ ไทเฮือนนั่นก็เลยเกิดความอัศจรรย์ใจขึ้นว่า บ่เคยมีมาหนอเรื่องราวแบบนี้บ่เคยเกิดขึ้นหนอน่าอัศจรรย์ใจแท้หนอว่าซั่น พุทธานุภาพ น่าอัศจรรย์หนอ อิทธานุภาพของพระสัมมาสัมพุทธเจ้านี่น่าอัศจรรย์หลายว่าซั่น นะ นางก็เลยคาบทูลเรื่องราวทั้งหมดนั่นให้พระสัมมาสัมพุทธเจ้าฟัง พระสัมมาสัมพุทธเจ้าก็ได้ แสดงธรรมให้ฟัง ให้พวกนางได้เกิดความปลื้มปิติปราโมทย์ในการกระทำของพวกนางนั้น แล้วกลับไปวัด พอกลับไปวัดแล้วอาศัยเหตุที่มีการตัดสิ้นขาถวายทานนี่แหละ ก็เลยปรารภให้ภิกขุทั้งหลายเข้ามาประชุมกัน ให้ประชุมสงฆ์ และก็เอิ้นพระองค์นั้นมาถาม แม่นผู้ใดเนาะได้รับสิ้นจากนางสุปิยา ภิกขุองค์หนึ่งก็บอกว่าข้าน้อยนี่แหละข้าน้อย นางเอามาถวายเรียบร้อยแล้วบ่ แม่นข้าน้อยเอามาถวายแล้ว เจ้าสั่นหรือยัง สั่นแล้วข้าน้อย เจ้าได้พิจารณาบ่ว่าจังค่อยสั่น บ่ บ่ได้พิจารณา พระพุทธเจ้าเลยบอกว่าภิกขุ โมฆะบุรุษเอ๋ย เพิ่นเว้าให้เลยเด้ บุรุษผู้เหลียวเป่าเลย การกระทำแบบนี้บ่เหมาะบ่สมบ่ควรใช้บ่ได้ บ่แม่นกิจของสมณะ การที่เจ้าบ่ บ่ บ่พิจารณาแล้วบริโภคซีนเข้าไปนี่นะ บ่เป็นไปเพื่อความเลื่อมใสของชุมชนที่ยังบ่เลื่อมใส หรือเพื่อความเลื่อมใสยิ่งขึ้นของชุมชนที่เลื่อมใสแล้วเลย แท้ที่จริงแล้วจะเป็นไปเพื่อความบ่เลื่อมใสของคนที่เขายังบ่เลื่อมใส และเพื่อความเป็นอย่างอื่นของคนผู้เลื่อมใสแล้วนำว่าซั่น ภิกขุองค์ใดก็ตาม สันสิ้นของมนุษย์เป็นอาบัติทุลใจเนาะ และผู้คนใดบ่พิจารณา แล้วสันสิ้นเป็นอาบัติทุกกฎ เห็นสิ้นบ่พิจารณาก่อนว่ามันเป็นสิ้นอีหยังและสั่นเข้าไปนี่นะ เป็นอาบัติทุกกฎนะ สั่นได้บ่ล่ะสั่นได้แต่ว่ามันเป็นอาบัติทุกกฎถ้าบ่พิจารณาก่อน